สวัสดีครับ Tiger Mop มหัศจรรย์นะครับ ก็สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวการแพ็คสินค้าให้กับ ลูกค้านะครับ อันนี้เป็นตัวแทนของ Tiger Mop นะครับผม อันนี้ตัวแทนสั่ง Tiger Mop 24 นิ้วนะครับ Tiger Mop 24 นิ้วเนี่ย สำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเวลาแบบ เราใช้น้ำถูพื้นนะครับ พอหลังจากที่เราถูน้ำตอนถูน้ำเงานะครับ แต่พอแห้งแล้วก็อาจจะเป็นคราบอยู่บนพื้นนะครับ เป็นคราบขาวๆอยู่บนพื้น Tiger Mop 24 นิ้วนะครับ เหมาะสำหรับ พื้นกระเบื้องนะครับ ผมที่มีปัญหาเกี่ยวกับคราบหลังจากที่เราถูน้ำนะครับ แล้วก็พื้นที่กว้างนะครับ เหมาะที่จะใช้ อันนี้ก็ เป็นตัวแทนของ Tiger Mop นะครับ ผมก็สั่ง สินค้ากันประจำนะครับ อันนี้ก็จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับผม อันนี้ก็คือ Tiger Mop 24 นิ้วนะครับผมสำหรับลูกค้าที่เห็นคลิปนี้แล้วก็สนใจลองทักมาสอบถามกันนะครับ ว่าเอ๊ะ Tiger Mop 24 นิ้วเนี่ย เวลาที่บ้านมีปัญหากระเบื้องเนี่ย เวลาถูน้ำไปแล้วมันเป็นคราบเนี่ยจะแก้ปัญหายังไงนะครับ เพราะว่าเราก็จะมีลิงก์มี YouTube นะครับ ให้ลูกค้าได้ชมว่า เรามีลูกค้า Delivery ที่ไหนบ้างนะครับ ลูกค้าก็จะได้ชมรีวิวลูกค้าประจำของเรานะครับสำหรับลูกค้าใหม่ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับสำหรับลูกค้าใหม่ที่เข้ามาก็ แอดมินสวัสดีนะครับ ต้อนรับลูกค้าใหม่ทุกๆบ้านนะครับ ยังไงก็คอยติดตามนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะแพ็คสินค้าแล้วก็จัดส่งให้กับตัวแทนนะครับ ผมยังไงขอบคุณมากนะครับ ตัวแทนนะครับ ผมแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้าในพื้นที่ที่ทางร้านค้าเป็นตัวแทนอยู่ทางแอดมินก็จะแนะนำให้ไปที่ร้านนะครับ ผม ก็ใช้บริการที่ร้านได้มาตรฐานเดียวกันสินค้า มาตรฐานเดียวกันนะครับ ยังไงก็คอยติดตามรับชมนะครับ Tiger Mop มหัศจรรย์นะครับแอดมินเพจจัดส่งให้ลูกค้าร้านค้าตัวแทนนะครับ ขอบคุณมากครับ ในระบบ Tiger Mop Online นะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากแพ็คเสร็จก็จะไปจัดส่งกันที่ไปรษณีย์นะครับผม ตอนนี้ก็ขอรีวิวกันในเรื่องของการจัดส่งแพ็คสินค้าให้กับลูกค้า ในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ รอรับสินค้าอยู่ที่บ้านได้เลยนะครับ สวัสดีครับ Tiger Mop มหัศจรรย์แอดมินเพจครับ